สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีมะเมียปีม้าทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ปีแห่งการสร้างฐานรากและความแกร่ง ดวงโดยรวม ปีม้าจะกระตุ้นให้คนวันเสาร์ต้องออกแรงมากกว่าเดิม แต่ข้อดีคือคุณจะแข็งแกร่งขึ้นมากสิ่งที่คุณลงมือทำในปีนี้จะเป็นรากฐานที่ยั่งยืนไปอีกหลายปี การงาน รับภาระหนักขึ้นมีงานยากๆเข้ามาทดสอบฝีมือ แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยความอดทนผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณแบบไร้ข้อกังขา การเงิน รายได้มาจากความมานะอุตสาหะ มีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือได้จัดการหนี้สินให้เป็นระบบมากขึ้น ความรัก ความรักเน้นความมั่นคงมากกว่าความหวือหวาคู่ครอง คือเพื่อนคู่คิดที่ช่วยกันสร้างฐานะคนโสด อาจจะยังไม่เน้นรักแต่เน้นสร้างตัวมากกว่า สุขภาพ ระวังปัญหากระดูกและข้อปวดหลังเรื้อรังและอาการล้าทางจิตใจจากการแบกรับภาระ การเสริมดวง ไหว้พระปางนาคปรกหรือร่วมบุญสร้างถนนสร้างสะพานเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงแข็งแรงและก้าวข้ามอุปสรรค